อะไรขึ้น มือออก พี่ครับ พี่ครับ แปลหินให้สองเส้น ที่เป็นหินเนี่ย สองเส้น ที่เป็นหินนะ
อันนี้บริวารไม่ต้องมา แล้วบริวารไว้ข้างนอกเลยครับ บริวาร แค่นี้พอครับ แค่นี้พอ ปัจจัยพร้อมยังครับ ปัจจัย คุณปายถวายครับ ครับ ถวายได้เลยครับ ถวายได้เลยครับ ครับ ถวายได้นะครับ ตั้งใจแล้วนะครับ ไม่ต้องกล่าวคำถวายนะครับ จะมีด้านหลังด้วยนะครับ ทั้งหมดนะครับ พระคุณเจ้าทั้งหมด
ครับ พี่แหววองค์ที่สองครับ พี่องค์ที่สาม พี่นามที่สามครับ
ทุกรูปนะครับ ทุกรูป พี่รัก พี่รัก
ที่ท่านได้เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำญาติโยม คณะศรัทธาญาติโยมวัดใหม่สันติ ได้มาเมตตาทอดกฐินนะ แล้วก็เราศิษยานุศิษย์ก็ได้มาร่วมออกโรงทาน แล้วก็ร่วมทอดกฐินทำบุญในวันนี้ ก็ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างยิ่งนะครับ ต่อไปก็จะได้กรวดน้ำรับพร เดี๋ยว ครับ โยมเอมได้ถวายปัจจัยต่อ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.